ไม่เมื่อกี้มึงไม่เห็นเหรอที่เขาที่เขาซ้อมบทเขายังซ้อมบทตรงนี้เลยครับเดี๋ยวคุณผู้ชมมาดู
มึงสิเป็นคนพากย์หรือเป็นบักพากย์
บักพากเดี๋ยวคุณผู้ชมมาดูต่อครับตอนนี้เสี่ยหลุยกำลังใส่ไหลบัวที่หั่นแล้วก็ล้างทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
แดกสักพักมันไหลตายเหี้ย
ไหลตาย
กำลังใส่เข้าไป
เดี๋ยวสักพักมึงไหลตาย
ครับต้องเอาน้ำออกน้ำที่แช่ไว้มันจะเอ่อ ทำให้เอ่อรสชาติเดี๋ยวมันจะเจือจางลงที่เราปรุงนะครับเดี๋ยวมันต้องปรุงใหม่แล้วมันก็ชิมใหม่อีกครับตอนนี้เราก็ใส่ ไหลบัวที่เราเตรียมไว้ลงในครกแล้วนะครับ
พี่ไปเตรียมตอนไหนเขาเตรียมอยู่คนเดียว
อ่าเขาเตรียมไม่เราเตรียมคือช่วยเขานั่นแหละคือใช้ใจช่วยเขา
ช่วยอยู่เฉยๆ
ครับช่วยอยู่เฉยๆครับ นอกจาก น้ำในถุงไหลบัวแล้วก็ยังมีขี้มือของเสี่ยหลุย คลุกเคล้าอยู่ในนั้นนะครับเป็นการเติมรสชาติให้กลมกล่อม <coughs> ครับ
ไม่ได้แดกดีแล้วกูว่า
โอเคครับเราจะมาดูขั้นตอนการตำครับ ค่อยๆคลุกเคล้าโคเลโคเลให้เข้ากันนะครับ ลักษณะการตำถูกต้องมือขวาจับสากให้แน่นมือซ้ายจับตะหลิวค่อยๆ คนขึ้นมาขึ้นมาจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับเวียนไปเวียนไป
มือซ้ายจับช้อน
มือซ้ายจับช้อน
มือขวาจับ จับสาก
มือขวาจับสาก
เท้าขวา
มือถือปากแล้วก็สากก็ถือศีล ไม่เกี่ยวกัน
สัก สากถือศีล
อ๋อสากถือศีล ดูนะครับสีสันเป็นไงครับคุณผู้ชมครับ พริกแห้ง จากพระประแดงนะครับ
ครับ
มะเขือเทศจากสมุทรสาคร
สื่อสี่มุมเมือง
อ๋อสี่มุมเมือง
เออ
อ๋อแถวรังสิตนี่เองเหรอไม่มึงไม่แวะรับกูมาด้วยมั้ย
ไม่
อ๋อแล้ว
รำคาญเลย
อ๋อแล้ว
บอกมึงจะไปพากในตลาดอีก
ครับเดี๋ยวเราจะมาซีมดูนะครับ <coughs> ถึงเวลาของกูแล้ว <coughs> เราจะมาชิมดู จากชิ้นเน้นๆนะครับ อืม <coughs> ที่กูไอนี่คือกูพาก <coughs> ถ้ากูไม่พากกูจะไม่ไอ <coughs> อืมโอ้
ตั้งไหน แซ่บบ่
รสชาติ แซ่บสุดยอด
อันนี้คือ
แซ่บนัวไม่กลัวใคร
โป้ง
ส้มตำนี่มึงกินยันตีสองตีสามเลย
โป้ง <coughs> ครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาดูโฉมหน้า ชัดๆกันอีกรอบครับ
นะ
เป็นไงครับผม
อืม
สีสันจัดจ้าน
มีเส้นมีเส้นมีเส้น
เส้นมัน
<coughs> สีสันจัดบ้าน
แม่นบ่
เส้นใหญ่มัน
อันนี้คือ
มันเส้นหมอยดอก
ตำ ไหลบัว สูตร เสี่ยหลุย
โอ้ยมึงสิพาจนจบกันบ่เดี๋ยวนี้
กระทะเหล็ก
น้ำนี่ไม่ใช่น้ำปลาร้าน้ำลายแล้วเนี่ย
ไม่ได้น้ำปลาร้านะครับ
น้ำลายมึงฟงมา
น้ำลายมันฟงมาไม่ใช่น้ำลายครับน้ำที่เขา ล้างกันนะครับ เสียงช้อนเนี่ยพูดกับครก ฟังแล้วก็มีอารมณ์ เสียวฟัน
อารมณ์เหี้ยอะไรขี้คกทั้งนั้น
เออเสียวฟันโอเคครับคุณผู้ชมมา ลุยกันเลย
มา เก็บของ
ไป
ไปเป็นตรง
นอนต่อ
มาพร้อมแล้วก็ไป
ได้